สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมครับยังไม่ได้เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับลีกใหญ่ฟาดแข้งกันต่อเนื่องเลยครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธแมนยูยี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเชลซีมา สองหนึ่ง นะครับดูแล้วเทนฮากไม่น่าจะปรับทีมครับมีแม็กไกวคุมเกมรับตรงกลางแม็กโทมิเน่ลงแน่ๆแนวรุกก็บรูโน่อันโตนี่กานาโชหน้าเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับมาซิยาลกับแรดฟอร์ดน่าจะอยู่ที่มานั่งสำรองต่อในขณะที่บอร์นมัธสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกชนะพาเลทถึงถิ่น สองต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆของอเลโอราก็มีแนวรุกอย่างจัสตินไคลเวิร์ดนะครับมีอันโตนีเซเมโยหลุยส์ซานิเตร่ากองหน้าเป็นโดมินิกโซลันกี้ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วแมนยูเอาชนะไปกับ สามศูนย์ และบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองแมนยูไนเต็ดเป็นต่อแน่ครับบอลมัดจริงๆอยู่ในช่วงฟอร์มดีมากนะครับสี่นัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งอย่างไรก็ตามครับถ้าไปดู head to head เจอแมนยูทีไรโดนทุกทีนะครับโดยเฉพาะการมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดดูแล้วเนี่ยแมนยูน่าจะเดินหน้าต่อเนื่องครับด้วยการเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มเชียร์แมนยูนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาสี่ทุ่มสิบห้าไปดูลาลิก้าสเปนครับเรอัลเบติสอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงเบติสยี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกเสมออัลเมเรียมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับนาบิลเฟกีกับวิลเลียมคาวาโยยังเจ็บดังนั้นแกนหลักจะเป็นอิสโก้พวกอาซาเนดีเยานะครับอโยเซ่เปเรสกองหน้าเป็นวิลเลียนโคเซ่ในขณะที่มาดริดสามสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกรานาดามา สองศูนย์ ตัวเจ็บก็เหมือนเดิมนะครับกาบาบิก้าชัวมานี่วินิซิอุสครับเฟดบอลเบเด้จะคุมตรงกลางสามแนวรุกเหมือนเดิมจูดเบลลิงแฮมโรดิโกโคเซลูนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านเบติสเกมบ้านมาดริดมาดริดชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองมาดริดบุกมาเป็นต่อแน่ครับเบติสอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจจริงๆนะครับไม่แพ้มาสิบเกมติดต่อกันครับในขณะที่มาดริดเองก็ชนะมาห้านัดติดต่อกันในทุกรายการดูแล้วเนี่ยเกมนี้คือผมมองว่ามีโอกาสที่มาดริดอาจจะสะดุดนะครับเพราะว่าเบติสนี่เหนียวจริงๆครับมีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมเชียร์เรอัลเบติสในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เบไลป์ซิกอันดับสี่ดอร์ทมุนด์ยี่สิบห้าแต้มล่าสุดเนี่ยบุกแพ้สตุตการ์ดในเดเบโพคาว ศูนย์สอง ตกรอบไปนะครับแต่ก็พักผู้เล่นแกนหลักอย่างมาโก้ร้อยยูเรียนบันนิคลาสฟูครุกที่ได้พักจะกลับมาเป็นตัวจริงครับร่วมกับเอมเรชานมาเซลซาบิเซอร์ครับในขณะที่ไลป์ซิก ยี่สิบหก แต้ม ล่าสุดเปิดบ้านชนะไฮเดนไฮม์ในลีกมา สองหนึ่ง นะครับ แกนหลักก็คริสตอฟบอมการ์เนอร์ ซาบี้ซีมอนนะครับ แนวรุกอย่างลุยส์โอเปนดา ยูซุฟโพเซนครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันบ้านใครบ้านมันนะครับ ดอร์ทมุนด์ชนะ สองหนึ่ง ไลป์ซิกถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับ เอาง่ายๆ ดอร์ทมุนด์ถือว่าพักน้อยกว่านะครับ เพราะว่าเล่นกลางสัปดาห์มาส่วนไลป์ซิกพักมาเต็มๆ ฟอร์มช่วงหลังก็มาดีด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ บอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันครับ อย่างน่าวัดใจดอร์ทมุนด์นะครับ แม้ฟอร์มจะเป็นรองแต่เล่นในบ้านจะปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับ สรุป สาม คู่จาก สาม ลีกชอบไปที่แมนยูไนเต็ด เรอัลเบติส และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยพักยก เจ็ดสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ